แสงเหลืองทองเรืองอร่ามจาก komloy กว่า สองพัน ดวงที่ถูกปล่อยขึ้นจากบนสะพานพระปิ่นเกล้าและค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสร้างความงดงามให้กับท้องฟ้าในค่ำคืนนี้คือการปล่อย komloy มิ่งมงคลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานขบวนเรือประดับไฟเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตและเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนกรมการปกครองที่ร่วมกันซักซ้อมการแสดงต้องใช้ความพร้อมเพรียงและความสามัคคีทั้งการช่วยกันจัดเตรียม komloy และจุดเชื้อไฟก่อนที่จะถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าซึ่งสิ่งสำคัญคือทิศทางลมเพื่อให้โคมสามารถลอยผ่านบริเวณหน้าโรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เสมือนเป็นม่านสีทองบนท้องฟ้าเพื่อร่วมถวายพระพรชัยมงคลทุกคนที่ได้มีส่วนร่วมกับการแสดงในครั้งนี้ต่างรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมน้อมถวายความจงรักภักดี
รู้สึกตื้นตันใจนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมของคุณพ่อหลวงในวันนี้นะครับรักมากนะครับชีวิตนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะรักเกินพ่อหลวงของเราแล้วครับ
รู้สึกแบบ ปลื้มปิตินะครับว่าเออสิ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะเราทำสิ่งดีๆให้กับนายหลวงของเรา ที่พระองค์ได้เสียสละ ในสิ่งที่พระองค์ หาหาแบบทุกคนในโลกนี้หาไม่ได้แล้ว ไม่มีไม่มีกษัตริย์องค์ใดที่แบบยิ่งใหญ่เท่า พระองค์อีกแล้ว
ในวันที่ ห้า ธันวาคม komloy มิ่งมงคลจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวงจะถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับการจัดงานขบวนเรือประดับไฟเฉลิมพระเกียรติซึ่งภาพความงดงามทั้งบนท้องฟ้าและเหนือผืนน้ำจะปรากฏเป็นภาพจริงที่ยิ่งใหญ่อย่างเต็มรูปแบบเพื่อสื่อความหมายของการล้อมรวมดวงใจร่วมกันของคนไทยทั้งประเทศเพื่อน้อมถวายแด่พ่อหลวงของแผ่นดินดารินหอวัฒนกุลสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน